เฮาตัดตอนมาที่ท่าขึ้นรถบัสเลยพี่น้อง <laughs> รอรถบัสนั่งชมวิวรอบเมืองนะยาย
พวกนั้นมันยางลากกระเป๋าใส่
อาหารไทยถูกใจคุณยายคัก แซ่บบ่
น้ำซุปก็แซ่บแซ่บ แซ่บ คนไทยเฮ็ดเนาะ มาตอนนี้มันอันนี้สองอันเนี้ยก็คืออันนี้สอง
สต็อปที่สอง
สต็อปที่สอง
อ๋อก็บอกสถานีที่สองมาเป็นหยัง
อันที่หนึ่งมันอยู่พูนข้างหลังตัวเนี้ย
อ๋อ
ตอนแรกอะ
กะเฮาย่างแล้วทางพุ่นน่ะ เออโอเค เฮากะ ไปป้ายหน้า ทางนู้นเฮาย่างแล้วไง มาแล้วครับ รถไซซิ่งเรากำลังจะพาคุณยายปะขึ้นไซซิ่งอะตั๋วยายา ยายาตั๋ว
อ๋อก็นี่ไงย่าเอามาย่าตัวยาย
เอ้าอันไหนของยายไม่
โอ้ยยาย This is not for this company. Is
อ่าฮะ
No, this is the other one. This is City Sightseeing. Oh, okay.
อ๋อคนละบริษัทว่ะอ๋อ
Thank you.
ถ้าต้องไปเขาต้องรอรถคันนี้นี่
อ๋อไปตัวนี้อ๋อ
อ๋อ
อีกตัวนึงมันมาจากไหน
เรากำลังจะไป เช็คอิน ตรงนี้นะ โอ้ ในที่สุดเราก็มาถึง จุดเช็คอินนี้ ทุกคน <laughs> ฟินแลนด์ <laughs> ตรงนี้ทุกคนต้องมานะ ถ้ามาฟินแลนด์ต้องมาตรงนี้ ถ้าถึงตรงนี้ก็คือถึงฟินแลนด์แล้วเนาะ คุณยายถ่ายรูปกับคุณหลาน
ถ้าขี่ไปฮอดใกล้ๆหม้องท่าเรืออ้อหม้องนี้เราก็ลงซะ
ตรงนี้ก็เป็นจุดเช็คอินจุดนี่ต้องใครต้องมานะทุกคนพุ่นนะ โบสถ์สีขาวตัวนี้นะทุกคน แล้วก็ นี่เลย มาถ่ายรูปเนาะจ้ะ แล้วก็จะมี รถบัสเนาะทุกคน รถบัสที่ว่านั่งชมวิวรอบเมืองอ่ะ สถานีรถบัสนั้นก็อยู่ตรงข้ามนี่แหละ ข้ามถนนมาก็ใช่ ตอนนี้ เฮากะกำลังนั่ง เทิงรถเนาะพี่น้องนั่งเทิงรถบัสสิชมวิวรอบเมืองจ้ะ ยาย มาแล้วก็ต้องใช้นะ
อืม
เพราะว่าเฮาซื้อตั๋วแล้วเนาะพี่น้อง
อืม
เฮาซื้อตั๋วมาแต่สวีเดนแหม เฮาก็ต้องไปใช้บริการ นี่ก็อยู่โบสถ์โบสถ์ขาวเลยพี่น้อง จุดเช็คอินจุดใหญ่ รอรถออก ยาย
อืม
<laughs> ได้มาเหยียบหลายแผ่นดินอยู่เด้นี่ยาย
อืม
<laughs> ม่วนอยู่เนาะยายเรือเขากะ
อืม ม่วนเรือก็โอ้ย
มาฟินแลนด์ก็บ่อดข้าวดอกพี่น้อง
อืม
มีร้านอาหารอยู่ใกล้ๆสถานีนี่
ร้านอาหารไทย
ร้านอาหารไทยอยู่ใกล้สถานีเลย รถออกแล้ว <laughs> อ่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปต่างประเทศ เที่ยวต่างประเทศ
นี่ อ้าวคือล่ะ ฮัลโหล
โอ๊ยโอ๊ยรถบัส
Ja, alltså
ไปเลยจ้า
förstår du mig? Jag tror kan man gå till båten
นั่งอยู่เทิง
Finsk tid är när det svensk.
รถบัส
Det måste vara finsk tid, det svensk tid.
ชมวิวรอบ เมือง
Vi är inte svensk. Ja, men finsk. Den åker 20 i. Den åker 50. ไปหม้องเราย่าง
เออนี่
เรือเรา
เออ เฮาบ่ได้ย่างไปเด้อพี่น้อง แต่ว่าเฮาขี่รถบัสผ่าน คุณยาย เมื่อยขาพี่น้องเอ้ย
Ja, hallå? อืม
คุณยายเจ็บขา
Okej.
คุณยายเจ็บขาก็บ่ได้ไปทุกบ่อนแล้วจ้ะ
Va?
ขึ้นรถบัสเอา
Alltså vi är på avstånd. Vi
รถบัสรอบ เมือง
ser båten också. Vi är mitt emot båten liksom.
<laughs> บ่ได้เลยทุกคน ถ้าต้องลงรถบัส ไม่ได้ขี่รถบัสรอบเมืองแล้ว เวลาบ่พอพี่น้อง ถ้าจะไปหากินข้าว <laughs> ย่างรอบ ระเหยลอยทรายอยู่ ก็บ่ได้ขึ้นรถบัสแล้วจ้ะ ต้องลงรถบัสมา แล้วก็จะไปเรือ ไปขึ้นเรือ น้องมาขึ้นเรือแล้ว เราไม่ได้ มาขึ้นเรือแล้วจ้ะ ไป
เป็นหมู่เขาก็ไปกับเขาที่นั่นก็แค่
ขึ้นเรือกลับสวีเดนแล้วพี่น้อง
ไปกับเรือใหญ่
คุณยาย ความงามของวิวทะเล สนอดประมาณครึ่งชั่วโมงพี่น้องเรือเข้าฝั่ง
นั่น
ให้คุณยาย พาคุณยายนั่งชม
นกได้นั่งหัวสกบอยู่นี่
<laughs> นก <laughs> Mamma sa det fågel.
Ja.
เออ แม่น แม่นอยู่ยาย นก เยินว่าแม่นอยู่ นก
มันน้อยกว่านี้หน่อย
คุณยายกำลังดื่มด่ำกับวิวพี่น้องเอ้ย งามคัก
Den värsta fågeln som finns, krakar.
วิวอันนี้คุณน่ะ
มีบุญได้มากันตักตวงให้มันเต็มที่
วิวสต็อกโฮล์มเด้อพี่น้องนี่ เพราะว่ากำลังสิเข้าฝั่งแล้ว ทริปนี้กะประสบความสำเร็จอยู่เนาะแม่ คุณยายประทับใจ
ไปเที่ยวคักอยู่
เออ ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่ทริปฟินแลนด์พี่น้อง
ขี่รถอ้อม
<laughs> ขี่รถอ้อมชมวิวในเมืองฟินแลนด์
ฟินแลนด์ แล้วก็มาย่างอีก
อาหารไทยก็ได้กินนะ
อาหารไทยก็ได้กิน
เออ ก็ถือว่า
ขี่รถแล้วก็มาย่าง
ย่างจน
ย่างจนตีน
คุณยาย
เจ็บตีน
เจ็บ เจ็บขา <laughs> เพราะว่ามันรองเท้าเนาะพี่น้อง รองเท้าแบบนั้น รองเท้าคัชชูมันก็ย่างโดนบ่ได้ ก็ลืมคิดพ้อไปว่ายาย